เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เพื่อให้เด็กเยาวชนรวมถึงผู้ปกครองทุกคนตระหนักว่าโลกปัจจุบันเชื่อมโยงกันไร้พรมแดนและ
ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เด็กๆ รู้จักคำขวัญ
ครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น พี่ๆจากตบมือน้อย จึงมี ของขวัญเฉพาะส่วนที่เป็นของขวัญให้กับ
ไกลโพ้นที่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยกัน
อ้าวเร็ว ไปแล้วส่งกลับด้วยนะ ดูกันหมดนะ แต่ตอนนี้ตอนนี้ดีมากนะ ทีมกอยครับเอากอยติดที่กอยกอยทำไงกอย เอาอยู่แล้วอยู่แล้ว เอาอยู่ ไปอยู่กินแล้วครับจริง
นะคะวิ่งวิ่งเลย อ่ะวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยเลยค่ะ
โอ้ผู้ปกครองชนะนะครับ พอตามมาขอเสียงปรบมือให้พอและครูแอนด้วยนะครับ
เปรี้ยว มะนาว
อ่ะผู้ปกครองคะเชิญรับรางวัล
แม่ปหกปสี่ห้าหก ชอบสีดำหรือสีชมพู แม่นี่โอ้ นั่งดิ
แซ่บไหมคะ ส้มตำแซ่บไหมคะ